สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อยู่กับผมนะครับ GG ที่ซ่องวิเคราะห์ตัวเลขครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอย หวยฮานอย วันที่ 3 เดือน 9 ปี 68 นะครับผมก็จะมี 2 สูตรเนาะ สูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตร แยกน้อยแล้วกันเนาะ2สูตรนะ เป็นสูตร 3 ตัวเด่นสูตร 3 ตัวเด่น ก่อนจะไปรับชมแนวทางแอดก็ฝากพี่กดไลค์ให้กันด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วก็มารับชมแนวทางของวันนี้กันเลยครับผม แนวทางหวยฮานอย วันที่ 3 เดือน 9 ปี 68 นะครับผมก็มาเริ่มจากพิเศษกันเลยเนาะเป็นหน่อยแรกนะ พิเศษนะ พิเศษนะครับวันนี้ได้ 5 นะ 1 แล้วก็ 9 519 นะครับ สูตรตัวเด่นนะสูตรตัวเจาะ สูตรตัวเจาะนี่ ได้ 6 ได้ 3 ได้ 8 ได้ 4 แล้วก็ 7 นะ เอา 5 กับ 9 แล้วกันเนาะ5 กับ 9 เน้นที่ 6 8 3 6 8 3 แล้วกันนะ เอา 5 กับ 9 มาจับคู่กับ 6 8 3 4 7 ได้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ พิเศษเนาะจบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นปกตินะครับ นะนี่แหละวันนี้นะ591ตัวเจาะนะครับตัวเจาะก็จะมี มี2มี6มี4มี3แล้วก็มี8นะ6 2 4 3 8นะพี่ๆเอา5กับ9มา5กับ9มาจับคู่กับ6 6 2 4ได้เลยนะครับผม5กับ9มาจับคู่กับ6 2 4ได้เลยนะครับวันนี้ก็591ผมว่าต้องมาอะไรวะเนี่ย ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอย VIP นะครับผม นี่แหละวันนี้951แน่นอนวันนี้ ตัวเจาะสูตรตัวเจาะนะ สูตรตัวเจาะนะครับ สูตรตัวเจาะนะครับ670 6 7 0 2แล้วก็4 6 7 0 2 4เลข2นะ เอา9กับ5แล้วกันนะ9กับ5มาจับคู่กับ6 7นะ6 7 2หวยฮานอยนะครับ3นอย3ตัวเด่นก็ นะเม็ดเดียวนะครับวันนี้ได้5นะ เอา5นะครับ5 1 5 2 5 3 5 4 5 6 5 9 5 8 5 7นะ5แน่นอนเน้น5 1 5 2 5 9เน้น2น้อยนะพิเศษปกตินะ ก็จบไปแล้วครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสวัสดีครับ